สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ atSine จะพามารีวิวสินค้าใหม่ล่าสุดเลยค่ะจาก ASUS นะ มีทั้งจอเมาส์คีย์บอร์ดนะคะแล้วก็แผ่นรองเมาส์เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากนี่เลยค่ะ ตัวจอนะคะตัวนี้มีชื่อว่า ASUS ProArt พี เอ สองเจ็ดเก้า ซี วี นะคะตัวนี้มีขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะ การแสดงผลนะคะอยู่ระดับ ไอ พี เอส เลยความคมชัดนะคะระดับแบบ โฟร์ เค สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะคะคูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ Refresh rate นะคะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ค่ะ Response time นะคะห้า millisec brightness นะคะ สามร้อยห้าสิบ candela ต่อตารางเมตรเลยนะคะ มี contrast ratio นะ อัตราส่วน หนึ่งพัน ต่อ หนึ่ง ที่สำคัญนะคะมีลำโพงในตัวและมีโหมดถนอมสายตาในตัวด้วยนะคะ พอร์ตเชื่อมต่อค่ะ ด้านนี้เลยทางด้านหลังนะคะของจอตรงมุมด้านล่างนะคะ จะมีพอร์ตเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ DisplayPort นะคะ ยู เอส บี Type C และ Audio Out ค่ะ ที่สำคัญราคาเปิดตัวนะมาจับตาดูกันเลยค่ะ ราคาเปิดตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น บอกเลยนะว่าราคานี้เกินคุ้มมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันค่ะอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ เป็นคีย์บอร์ดนะคะ คือตัวนี้เลย คีย์บอร์ดค่ะจาก ASUS รุ่นนี้เลยนะคะ มีชื่อรุ่นว่า ASUS อาร์ โอ จี AZOTH เอ็น เอ็กซ์ เอ็ม เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะคะ หรือเป็นแบบ Red Switch นะ ตัวนี้นะคะมีดีไซน์สวยงามค่ะ แล้วก็เหมาะกับการเล่นเกมมากๆเลยนะ เหมาะกับการเล่นเกม อาร์ โอ จี AZOTH มีคีย์ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า แบบค่ะ แป้นพิมพ์นะคะรองรับการกันกระแทกแบบ สาม ชั้นค่ะ ฝาครอบด้านบนนะคะทำจากโลหะค่ะ ปรับแต่งด้วยสวิตช์ อาร์ โอ จี เอ็น เอ็กซ์ สามารถถอดเปลี่ยน keycap ได้ด้วยนะคะ มีโหมดการเชื่อมต่อเทคโนโลยีแบบ SpeedNova สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี นะคะ สองจุดศูนย์ Type C ไป Type A Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยมี อาร์ เอฟ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ แป้นพิมพ์นะ เป็นแบบ Aura Sync ค่ะ ปรับด้วยไฟผ่านโปรแกรม Armony Crest นะคะ ที่สำคัญปุ่มกดนะคะ มีทั้งแบบ Mechanical นะคะ มีทั้ง Red Switch และ Blue Switch นะคะ สามารถตอบสนองผ่าน ยู เอส บี และ Wi-Fi หนึ่งพัน เฮิรตซ์ ได้อีกด้วยนะ รองรับค่ะทั้ง Windows สิบ สิบเอ็ด รวมถึง Mac ได้ด้วยนะ คุ้มขนาดนี้นะคะ ราคาเปิดตัวนะอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะ เซตนี้เลยค่ะ คีย์บอร์ดตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวพามาดูค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวนี้เลย ต่อกันที่เมาส์ตัวนี้เลยนะคะ เมาส์ตัวนี้จาก ASUS นะคะ มีชื่อว่านี่เลย ASUS อาร์ โอ จี HARPE เอท เอ็ม Lab Edition นะคะ มีความพิเศษสวยงามมากๆนะสำหรับเมาส์ตัวนี้นะคะ การเชื่อมต่อค่ะผ่าน ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Type C ไป Type A นะคะ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง มี อาร์ เอฟ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ด้วยกันนะคะ น้ำหนักนะ บอกเลยว่าเมาส์ตัวนี้น้ำหนักเบามากๆนะคะ เพียง ห้าสิบสี่ กรัมเท่านั้นนะ เป็นแบบไร้สายนะคะ และมีปุ่มกดนะ ทั้งหมดรวมกันนะคะ ห้า ปุ่มเลย มีความละเอียดสูงสุดนะคะอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ดี พี ไอ ค่ะ ความเร็วสูงสุดนะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ไอ พี เอส ค่ะ มีการตอบสนองแบบ ยู เอส บี และ Wi-Fi หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ นะคะ มี Aura Sync นะคะ ปรับแต่งด้วยโปรแกรมค่ะ Harmony Crest นะคะ เมาส์ตัวนี้นะคะ มีแบตเตอรี่ถึง เก้าสิบ ชั่วโมงโดยไม่ผ่านสายชาร์จเลยนะคะ ที่สำคัญมีการรองรับทั้ง Windows สิบ และ สิบเอ็ด ได้ด้วยนะ สามารถค่ะใช้งานเหมาะสมกับการเล่นเกมแบบ เอฟ บี เอส นะคะ และแบบ โมบา รวมถึงใช้งานแบบทั่วไปได้ด้วยนะคะสำหรับเมาส์ตัวนี้นะ ราคาเปิดตัวนะคะ ตัวนี้นะอยู่ที่ สี่พัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้ววันนี้เรามีเมาส์มาแล้วนะคะ เราจะไม่มีแผ่นรองเมาส์ได้ยังไง แผ่นรองเมาส์ค่ะตัวนี้เลยนะคะ แผ่นรองเมาส์อันนี้นะมีชื่อว่า ASUS ROG HONE เอช เอ็ม Lab Edition ค่ะที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ขนาดนะมีความใหญ่เป็นพิเศษนะคะ เริ่มจากความกว้างเลย ความกว้างนะมีขนาด สี่ร้อยยี่สิบ ยาว ห้าร้อยแปด นะคะ และมีความหนานะ สามมิลลิเมตรค่ะ พื้นผิวนะคะของตัวแผ่นรองเมาส์นี้นะ เป็นผ้าแบบไฮบริดค่ะ เคลื่อนไหวแบบราบลื่นเลยนะ รับแรงเสียดทานและมีการตอบสนองได้ดีและยังแม่นยำอีกด้วยนะคะที่สำคัญเลยนะมีการเคลือบผิวค่ะป้องกันแบบนาโน มีพื้นผิวนะแบบกันน้ำกันน้ำมันนะคะ รวมถึงฝุ่นได้ด้วย สามารถทำความสะอาดนะคะ และบำรุงรักษาอย่างง่ายดายเลยค่ะ ราคาเปิดตัวของแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มๆแบบนี้นะ มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะที่แอสไซสินค้าทั้งหมดจาก ASUS นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามปรึกษาสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะที่แอสไซและวันนี้นะคะแอสไซมารีวิวทั้งที่อยากรู้ไหมคะว่าคลิปหน้าจะพามารีวิวอะไรนะคะ หรือว่ามีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆอะไรมาฝาก ติดตามชมกันนะคะที่เพจแอสไซค่ะ สวัสดีค่ะ